สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rubber Gum บบ Channel กันด้วยนะคะคือเนื่องจากว่ามันผิดพลาดทักอิเล็กทรอนิกส์นิดนึงเนาะก็คือพี่อัดคลิปไปประมาณ3คลิปนางหายไป2คลิปอะทุกคนก็คลิปที่พี่อัดลหละมันเป็นคลิปแบบเปิดกาชาของเซอร์คิใช่ไหมคือพี่อัดไป้1คลิปมี7ใบ คลิปที่2มี2ใบก็คลิปที่3มีสาใบคือคลิปที่1กับคลิปที่สามาหายเหลือคลิปเดียวทุกคนแล้วเวลามันนิดเดียวอ่ะคือต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะอาจจะแบบมันเกิดข้อผิดพลาดทำอะไรไม่ได้แล้วทุกคนก็ต้องขออาภัยมาณที่นี้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูเปิดกาชาที่เราเหลือกันเลยเนาะสุ่มไปอีกใบหนึ่ง ชิ้นเดิมนะคะทุกคนตอนนี้เลือกไม้สุดท้ายแล้วใช้บัตรเลยขอสมม่งผม,มสมม่งผม,มสมม่งผมนะขอส่งผมส่งผมเบเกตี้ชิลล์แคทแอนด์ยูกาตะโอ้ยส่งผมออกยากเลยไงฮะ คลิปก็มีแค่นั้นแหะทุกคนมันเลือแค่นั้นจริงๆนะ <c oughs> มันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะคือมันเกิดข้อผิดพลาดแล้วคือเราจะเอากลับมาเหมือนเดิมก็ทำไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วงั้นพี่ก็จะขออนุญาตพาน้องๆมาดูว่าสิ่งที่พี่ได้ไปมันมีอะไรบ้างเนาะก <c oughs> ่อนอื่นเรามาดู collection cache circle ของเดือนนี้กันก่อนเลยนั่นก็คือ winter onsen kitty ซึ่งจะเป็น เซตของน้องแมวเหมียวอยู่ที่ออนเซ็นเนาะซึ่งนางเป็นเหมือนกระชาที่นำมาทำใหม่จากกระชาของปี2014หรือ,รอ2013นั่นแหละจำไม่ได้ซึ่งตอนนั้นมันเป็นเพชรแล้วมันไม่แพงมากอนาจากพันหมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่ทุกคนเดี๋ยวก่อนเรามาดูตอนนี้กันว่านางราคาดเพร่าไะไรกันแล้วชิงเตะเตน สิบห้าแคสค่ะทุกคนคือแบบขึ้นมาเยอะมาก <c oughs> แล้วก็ของที่เราได้เนาะก็จะมีแฟชั่นแอนด์เมคอัพซึ่งเราได้หินของภารกิจ c ซอร์เค่ะทุกคนคือแบบฉันทำสำเร็จอันนี้ฉันได้มาแล้วเย่อยากให้ทุกคนดูคลิปอ่ะก็แบบมันไม่มีคลิปตอนเปิดอะทุกคนมันแบบขาดขาดยังไงไม่รู้ก็แบบสมองตอนนี้ก็เบอร์ด้วยเนื่องจากเมื่อกี้ก็ หมุนสปินไปจากแสนสามตอนนี้เหลือหนึ่พค่ะทุกคนแล้วคลิปก็หายคือแบบเครียดมากตอนนี้อ,อ่ะไปดูอันที่2ก็จะเป็นออร่าแร่ชิ้นที่สก็จะเป็นสรงผมนะคะคือแบบอยากได้สรงผมนะแต่สรงผมไม่ออกให้ชั้นเลยต่อไปจ้าชิ้นที่สี่ยูกาตะสีเท่าก็ชุดที่5้าก็ ยูกระตะเหมือนกันแต่แค่ย้อมสีจากสีเทาเป็นสีชมพูนเนาะชิ้นที่6นะคะก็จะเป็นผ้าชิดตัวบนหัวเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนผ้าผ้าคาดหัวเหรอคือพี่ไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ถ้าใครรู้สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปเพื่อบอกพี่ได้นะอ่ะต่อไปชิ้นที่6แมวนอนบนหัวอ่ะต้งชื่อยงไงชิน้น ที่เท่าไหร่นะหนึ่งสองีห้าหกเชิ้นที่8นะคะก็จะเป็นแก้มน้องแก้มเนาะซึ่งก็ไม่ได้เหมือนกันชิ้นที่9ก้าก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวตอนเวลาอาบน้ำเสร็จก็จะทำแบบนี้เนาะตอนออกมาจากข้างน,าน้ำและชิ้นสุดท้ายรองเท้าจ้าซึ่งอันนี้นะคะพี่ได้มาทั้งหมด7ชิ้นเนาะก็จะขาดทรงผมขาดน้องแมวแล้วก็ขาดแก้ม แล้วไม่เป็นไรนะทุกคนพี่ก็จะพาทุกคนไปแต่งตัวกันเนาะพร้อมก็ยังจะไปะห้องแต่งตัวของเรามาจ้าห้องแต่งตัวก็นอื่นนะคะก็ขออนุญ,ญาตยกเลิกทรงผมและเสื้อผ้าทั้งหมดก่อนเมคอัพคืออันนี้แบบออกแนวน่ารัก่อยเนาะเราก็จะเอาปากน่ารักซึ่ง หินค่ะทุกคนหินของซ i ร์ค e ลอลารองเท้าเดี๋ยวเราแต่งเป็นยูกาตะเนาะอ่ายูกาตะแล้วก็ผ้าวางบนหัวอ่ะขายังยง่ายๆกันเอวทรงผมนะคะซึ่งเซ็ตนี้จะออกแบบตีมสว่างสว่างออกสีฟ้าเสืองสีชมพูเนาะแล้วก็จะเลือกทรงผมติมสว่างซึ่งหน้าแรกมีแต่สรงผมมืด อันนี้มีแต่อันสว่างก็สว่างสวดมากส่วนน้อยก็มืดเนาะอ่ะขอเลือกไปส่วนนี้นะคะน่ารักอ่ะเปิดแก้มให้น้องด้วยน,น้องน่ารักมากน่ารักมากเลยก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซ u b s ไคร b e เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่คลิปมันหายเนาะไม่รู้จะทําอะไรแล้วตอนนี้ก็ทําได้เพียงเท่านี้แหละมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะฝากกดด้วยนะที่ปุ่มกระดิ่งตรงนี้ข้างล่างเลยแล้วก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย